สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนี้มาช้านิดหนึ่งนะครับห้าโมงครึ่งแล้วแล้วไหลประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับคู่แรกนั้นประกาศศึกแก้วสัมฤทธิ์พบกับทางด้านเสาห้า ท่าแซยาสัตว์พิกัดน้ำหนักก็หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์คู่ที่สองเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินกับเทพทักษิณสอสอนสิงห์นะครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์คู่ที่สามก็ป้องกันแชมป์นะครับปฏักหิน ปากบางค้าข้าวพบกับคู่ปรับเก่านะครับซันเดย์ยูฟ่ามุมเด็กเซียน พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับป้องกันแชมป์แล้วก็หลังเอกก็จะเป็นช่วยชาติ วุฒิชิปปิ้งชลบุรีนะครับพบกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งสวังเสือพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ มาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้านี้ประกาศศึกมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับส่วนเสาห้าก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลดไปปอนด์หนึ่งเด่นเกรียงไกรหนึ่งร้อยสามสิบ มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเทพทักษิณมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่ ลดไป สองจุดสี่ โอ้ลดไปกิโลเศษ ปฏักหินครับเจ้าของแชมป์นะครับมาหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่งส่วนซันเดย์มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก คู่ปิดท้ายรายการนะครับช่วยชาติมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ส่วนเพชรน้ำหนึ่งมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดไป สี่จุดสี่ โอ้โหลดขนาดนี้จะไหวไหมครับต่อยประมาณบ่ายโมงนี่คงจะแย่นะครับ มาดูราคาเรทครับคู่แรกนั้นประกาศศึกกับเสาห้านะครับเสาห้าเป็นต่ออยู่ที่ สองหนึ่ง เสาห้าเป็นต่อ สองหนึ่ง คู่ที่สองเด่นเกรียงไกรเทพทักษิณ เด่นเกรียงไกรเป็นต่อ สิบเอ็ด แปด ปฏักหินกับซันเดย์ครับซันเดย์เคยแพ้มาวันนี้เป็นต่อ ห้าสี่ นะครับแล้วก็ช่วยชาติกับเพชรน้ำหนึ่ง ไหลต่อช่วยชาตินะครับเนื่องจากทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนี่ลดน้ำหนักไม่ได้ เป็นต่ออยู่ที่ ห้าสองสามหนึ่ง แล้วนะครับ มาดูไม่รักไม่ชอบผมนะครับคู่แรกนั้นประกาศศึกกับเสาห้านะครับประกาศศึกแก้วสัมฤทธิ์ตัวนี้หนักแรง หมัดหนักศอกคมตีนแรงนะครับแต่ว่าความเป็นมวยยังน้อยกว่า เสาห้านี่หนักแรงฝีมือดีแต่ว่า ความมั่นคง ความเชื่อถือน้อยเป็นต่ออยู่ดีๆไปไม่ลามาไม่ไหว เรทเปิดมาให้เป็นต่ออยู่ที่ เจ็ดสี่สองหนึ่ง แล้วนะครับเวลานี้ลงตัวลงไปที่ประกาศศึกแก้วสัมฤทธิ์มวยคู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสนับน็อกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครนับใครน็อกใครมานอนลองจับตาดูนะครับส่วนคู่ที่สองเด่นเกรียงไกรกับเทพทักษิณเมื่อเช้าในโอ้โหเทพทักษิณก็มาลดน้ำหนัก อยู่โลเศษ เก๋าเกมหนักแรงประเภทสู้จริงร้ายมากนะครับ เจอกับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งผมก็ยังชอบไปที่ เข่าในแข็งแกร่งของเด่นเกรียงไกรต้นๆเนี่ยกินเทพทักษิณยากนะครับเพราะว่าฝีมือดีศอกคมแต่ว่าท้ายๆ ชอบหมดวันนี้ลดหนักเยอะด้วย ถ้าสู้จริงร้ายมากครับตัวนี้ผมก็ยังชอบไปที่เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับ คู่ของรายการวันนี้นะครับ ปฏักหินปากบางค้าข้าววันนี้ป้องกันแชมป์พบกับซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน เรทเปิดไม้ซันเดย์เป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดแปด นะครับ ห้าสี่ไหลไป สิบเอ็ดแปด รองครับรองไปที่แชมป์อย่างปฏักหิน แพ้ชนะก็มีโอกาสได้ออกตัวบังทุนนะครับชาวปฏิปากถักหินปากบางค้าข้าวนะครับปิดท้ายรายการวันนี้ ช่วยชาติวุฒิชิปปิ้งชลบุรีพบกับเพชรน้ำหนึ่งสวังเสือโอ้โหลดเยอะมาก ลดไปสองกิโลเลยนะครับ สี่จุดสี่ ถ้าจริงๆลดแบบนี้ถ้าลดได้คงไม่มีแรง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาตกลงกันยังไงนะครับคู่นี้คงลดเหนื่อยลดนาน โอกาสที่จะไม่ไหวโอกาสที่จะโดนน็อกเยอะมาก ให้เป็นทีเด็ดไปเลยนะครับช่วยชาติวุฒิชิปปิ้งชลบุรีนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้ คู่แรกนั้นชอบไปที่ประกาศศึกลงทุนรองครับลุ้นทำน็อกได้ ใครน็อกใครนอนจับตาดูนะครับคู่ที่สองชอบไปที่เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินต้นๆลำบากหน่อยเพราะว่าเทพทักษิณเขาเกมหนักแรง แต่ว่าลดน้ำหนักเยอะแล้วก็แชบชอบแผ่วปลายคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่ปฏักหินครับลงทุนรองมีโอกาสได้ออกตัวบังทุนนะครับ ปิดท้ายรายการด้วยช่วยชาติ คู่นี้คู่ชกนั้นลดน้ำหนักเยอะมากไม่น่าจะไหวไม่น่าจะรอด เล่นกันถึงนอกเลยนะครับช่วยชาติวันนี้ อย่างที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ที่เราจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินเมื่อคืนก็มี โปรโมชั่นดีๆนะครับถ่ายผลมวยของศึกท่านสจโต้งปราจีน ใครทายถูกห้าคู่รับไป ห้าพัน ผม ลงทายนะครับ ถูกห้าคู่ก็รับมาแล้ว ห้าพัน ครับแจกจริงของจริง ท่านใดที่ที่ทายแล้วถูกห้าข้อถูกห้าคน คงรับได้กันทั้งหมดนะครับเป็นสิ่งดีที่ผมแนะนำนะครับแฟนคลับ อย่าลืมผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรี ผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆก็เลยแนะนำแฟนคลับให้เข้าไปสัมผัสกัน แล้วก็กลายครอบครัวอภพมังดอกบัวแล้วก็ครอบครัว เอส พี เค สองสี่ พี่น้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าท่านนะครับมีข้อมูลแบ่งปันน้ำหนักมีข้อมูลมวยราคาเรทและก็ราคาสดๆจากขอบเวที ส่งให้ทุกท่านไม่มีค่าใช้จ่าย อยากเข้าสู่สองครอบครัวนี้เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ขึ้นไลน์ก็ทักมาได้เลยบอกว่าจะเข้าสองกลุ่มไลน์นี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ผ่านมายังนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียได้มาได้โดยตลอดอยากรู้ว่าผมพูดจริงหรือไม่ลองมาเป็นสมาชิกร่วมครอบครัวกันดูนะครับท่านี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ